รอบแรกย่อขึ้นปลาอีดเต็มเลยแล้วว่าปลาอีดเต็มสะดุ้ง
อ๋อ เออ
คำว่าปลาอีดนี่เนาะข้อยก็คิดอยู่ว่านี่เพิ่นเว้าจบนี่กูสิถามปลาอีดมึงนี่ยกบาทสองมีแต่ปลาตะเพียนเต็มสะดุ้งอยู่แล้วว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับก็มื้อนี้ยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับของวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาที่บ้านเจ๊ตุ๊กเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็อ่าสิมาเพราะว่าเพิ่นมีลำเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่ามีลำมีหยังเพิ่นสิมาลำขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับก็รอเวลาจักหน่อยนะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับเพิ่นกำลังเดินทางมานะครับ เอฟ ซี ครับกำลังเตรียมตัวนะครับเนาะเอาอ่าเพื่อบ่อากาศรอให้เพิ่นแต่งตัวแล้วก็สิพาเข้าสู่โหมดการลำขอโชคลาภเด้อครับ เอฟ ซี ครับร่วมพิธีกันได้นะครับอ่าเพื่อสิมาขอโชคขอลาภนำกันกันเด้อครับเด้อไปไปหาเจให้เจเล่าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับว่า เอฟ ซี เพิ่นมานอนอยู่นี่เมื่อคืนนี้เพิ่นฝันอีหยังจนเป็นกระตุกกระตักนะครับเนาะตัวเลขสิมีการเพิ่มเติมมีหยังบ่ครับ เอฟ ซี ครับคือได้มาแล้วก็คือหนึ่งหกเก้าล่ะครับ เอฟ ซี ครับเลขปูครับ เอฟ ซี ครับเลขปูเลขยานะครับเด้อหนึ่งหกเก้าปูปูยาเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับเนาะอืมแต่บัดนี้อาสิได้ตัวใดเพิ่มเติมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมานอนอยู่นี่เพิ่นฝันจังไดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี กำลังชมคลิปอยู่ขณะนี้นะครับ เอฟ ซี ครับก็ให้อนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับเด้ออันนี้ครับเพิ่นจัดเตรียมเอาไว้หลายเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับจัดเตรียมไว้นะครับพร้อมมืออื่นยกออกมาอ่าอยู่บ้านครับสวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ช่องพ่อไหวเด้อค่ะเด้อ
ครับเอาไม่ถึงเลย
อ๋อแม่เมยจะถึงทำไมล่ะลูกแม่มาสวัสดีคุณตาคุณยายในโทรศัพท์เร็วๆเข้า
ไม่ไม่ถึงโอ้อยากอยากอยากดู
ไม่ดูลูกไม่ดูมายืนนี่มาสวัสดีคุณตาคุณยาย
ไม่เอาอ๋อ <laughs> อ่ะ
ไม่เอาไม่เล่นนะลูกตอนเช้าส่งบุญส่ง
อืม
กุศลให้ยาเฮา
แล้วบัดนี้คือว่าได้ยินเจว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นฝันดี
แมนค่ะ
ครับอืม
เมื่อคืนนั่งน้ำกันหลายๆคนมีผู้หนึ่ง
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นนั่งบ่ได้อยากไล่หลาย
อ๋อ
จักเสียงมหรสพครบงั้นเสียงกลองเสียงเบียดทางหัวใจเราต่ำหัวใจเราอยู่ตึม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 
ครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วว่าเรานอนบ่ได้
อ๋อ
นั่งก็นั่งบ่ได้สินอนก็นอนบ่หลับแล้วว่า
เอาแล้ว ห้องอื่นได้ยินบ่เจ๊
บ่บ่มีผู้ใดได้ยินจักคน
เอ้ามีเรา
ผู้มานำเล่านั่นผู้มานำเล่าสองคนมานำกันผู้นั้นก็นอนมิดอ่อนซ้อนว่าบ่มีเสียงหยัง ผู้อื่นบ่ได้ยินข่อยก็บ่ได้ยินบ่มีไผได้ยินห้องเต็มเมื่อคืนนี่บ่มีผู้ได้ยิน
อืม ครับ อืมครับ
มีแต่เล่าผู้เดียว
อืม
ได้ยินว่ามี หมอหมอเราสวบพบงั้น
อ๋อ
แล้วเราก็ฝันว่าข่อยลามงัวไปเต็ม
อืมแล้วแล้วหลังจากหันเราเราเราเลยนอน
เราเลยนอนเราคุ้มนอนแล้วว่า
อ๋อ
เรานั่งบ่ไหวเราเลยไปนอน
ครับ
แล้วเลยฝันว่า
อืม
ข่อยนี่ลามงัวไปเต็มนี่
โอ้
เทิงลามงัวว่าซั่นเทิงคนไปตึกสะดุ้งก็ได้ปลาปลายกขึ้นบ่ได้สะดุ้งน้อยๆจะเต็มสะดุ้งเต็มสะดุ้งแล้วว่าเต้นออกว่าซั่น
อืม อืม อ๋อปลากระได
อยู่ในสะดุ้งปลาก็ได้
โอ้
สะดุ้งน้อยๆสะดุ้งผ้าโบราณโบราณน่ะก็บ่เต้นออกเพิ่นว่า
เออ ครับ ปลาตัว
ค่ะ เพิ่นเลยว่าเพิ่นย่างลอดอันหลังไอ้ตารางเฮือนผู้ใดผู้เฮือนทรงไทยเก่าๆว่าซั่นเพิ่นย่างลอดตารางไปเลยมีคน
อืม ครับ อืม
เสียงคนถามแล้วว่ามาอีหยัง
อ๋อ
เราเลยว่ามาขอเลขนำเจว่าซั่นมาขอเลขนำเจนี่ล่ะค่ะว่าซั่น
ครับ
มาขออีหยัง ไปเอาน้ำเขาโลด
อืม
ฝากหาไปให้เพิ่นนั่นแน่พะนะ
เออ
เออ
อันเว้าฝาก
เว้าในฝันน่ะนะว่ามีคนฝากหามาให้คอย
เออ โอ้มีคนฝากหาไหมเจ้
มีคนฝากหามาให้คอย
เอา เอฟ ซี เข้าแล้วเด้อบาดนี่ครับ
เออ
เอฟ ซี ซึ่งเจ้มีหยังอยู่เขาเพิ่งค่อยฝากหามาให้
คอยก็มีอันเขียนอยู่แขนนี่ล่ะค่ะบ่หกกับเก้านั่นแหล้ว
อ๋ออันที่ว่าอัน
เราก็มีอันเดียวนั่นล่ะเพราะว่าข่อยบ่ทันฝันบ่ทันหยัง
อ่ะเขียนเป็นเลขหกลงแล้วมันขีดอันขีดฐานรองรับไว้ข้างล่างกันน่ะ
แม่น แม่น
คือเลขหนึ่งเนี่ย
กะขีดฐานนี่จักแม่นฐานหรือแม่นหนึ่งค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ หรือเพิ่นมากให้รู้ว่าหกก็บ่จักเพิ่นขีดมากให้รู้ว่าเป็นหกก็บ่จัก
อ๋อครับผมอืม
แต่ ผู้เพิ่นฝันน่ะว่ามีข้าเจ้านั่นฝากหามา
ครับติด
ฝากหาไปให้เพิ่นแหน่พะนะ
อืมเอาคือเจมีหนึ่งหกอยู่แล้วเฮ้ยสิมีหกเดียวอยู่แล้วเพิ่นก็เลยฝากหามาฟังคักๆเด้อครับเอฟ
จ้ะ ฝากหามาให้ข่อยพะนะ
ซี ครับ อืมอ่า
เอฟ ซี เด้อค่ะฝัน
เออ เอฟ ซี ฝันบ่มันเจฝัน
เพิ่นมาแต่ทางพุ่นล่ะค่ะเพิ่นมาแต่ทาง เมืองบังไฟพญานาคพุ่นล่ะ
คนเล่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วบ่เจ
เพิ่นเล่าเป็นเรื่องเป็นเล่าข่อยฟังทั้งขนหัวลุกหัวตั้งเพราะว่าหยังคันข่อยฝันแบบนั้นห้วยมันจะเอาหนีเบิดติเงินฉันเป็นข่อยเป็นผู้ฝันเองนั่น
อ๋อ โอ้โหเอาเกียร์มาใส่หมดแล้วติ
ไม่อย่าว่าแต่เขียนเนอะเอารถพ่วงคันคันได้ฝันคักปานนั่น
เอา โอ้โธ่
ฝันนี่แม้ว่าเอาปลาแม้สะดุ้งน้อยๆนี่แม่ยกขึ้นมาได้ก็เต็มสะดุ้งเอเล่เอเล่อยู่
อืม อืม โอ้ครับผม
บ่อัน
อืม
ค่าฮอดปลาอีดแล้วว่าปลาอีดเป็นยังไงพ่อไหว
ปลาอีดตัวน้อยๆน่ะตัวน้อยหัวตัวเล็กแบบไม่ยาวน่ะ
เพิ่นความเว้าเพิ่นนั่นมันมีฮอดปลาอีดเพิ่นว่า
<laughs>
ข่อย
คล้ายๆกับปลาหยวกกล้วยอะแต่มันน้อย เออขั้นขั้นมีปลาขยาวเขาเอิ้นปลาถกทงอืมตัวน้อยๆอะนะ
อืม นั่นล่ะแล้วว่ารอบแรกย่อขึ้นปลาอีดเต็มเลยแล้วว่าปลาอีดเต็มสะดุ้ง
อ๋อ เออ
คำว่าปลาอีดนี่เนาะข้อยก็คิดอยู่ว่านี่เพิ่นเว้าจบนี่กูสิถามปลาอีด ยกบาทสองมีแต่ปลาตะเพียนเต็มสะดุ้งอยู่แล้วว่ะ
โอ้ บัตรแรกได้ปลาน้อยก่อนอีซี่
เออบัดรุ่น
ยกบัตรที่สองได้ปลาตะเพียน
มันมีเสียงคนฮ้องว่าฝากหาไปแน่เด้อฝากหาไปให้เพิ่นแน่พะนะ
อืม โอ้ครับเอฟ
เออ
ซี ครับบัตรนี้เข้าบัตรนี้ได้มง
ฝากหาไปให้เพิ่นแน่ฝากหาให้เจ๊ตุ๊กแน่พะนะ
เออเอาเอาแต่งไปก่อนเจ้ว่าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวสิลืม
กล้วยเด้อ ฮะ
ขอกล้วยแหน่
กล้วยสิวายไหมแม่
กล้วยพร้อมเลย
เออเออวายซะก่อน
อยู่ไสละบาทนี้
จะมันปาดเอาจ้ะ
เออกับจังใดก็ถ้ารอเบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าความฝันเพิ่นเฮาก็เป็นตาฟังไว้อยู่
แม่นอีหลีอยู่เจ้
เพราะว่าก่อนเพิ่นสิมานี่เพิ่นบ่ได้จองห้องมื้อนั้นแหมค่ะพากันจองห้องวันที่ยี่สิบหก
เออ อืม
จังได๋พากันแตกมาแต่วันที่ยี่สิบห้า
อืม
ผู้จองห้องวันที่ยี่สิบห้าคันมีธุระด่วนยกเลิก
ครับ
จังใดจังมีหม้องนอนข่อยก็งึดอยู่พากันแตกมา
แห่งว่าพูดมานี่บ่ได้นอนนั่นกลางเต็นท์เลย
บ่ได้นอนห้องแอร์เบิดซุคนมื้อคืนนี่เพราะว่าซุมเขาเจ้าจองไว้เขาเจ้าอั่นเมื่อ
ครับ
เขาเจ้าว่ามีธุระด่วนก็เลยได้มาซุมมาบ่จองห้องได้นอนห้องแอร์เบิด
บ่เพิ่นได้เลขแล้วบ่เจ้เพิ่นเมื่อ <laughs> เพิ่นได้แล้วเพิ่นได้เมื่อเลย
เพิ่นได้อั่นแหล้ว ก็เพิ่นกับเมื่อเพราะว่าเพิ่นนอนคืนนึงแหละแหม
โอ้ครับ
อันคืนที่สองนี่คือเพิ่นว่าสินอนต่อแต่ว่าเพิ่นเลยบ่นอนค่ะซ่อมเบิ่งสิแม่นได้เลข
อืมได้ละไปเลยบ่ได้ละไปเลยบ่ฝากเลย
จังใดกะ แม่นจังใดเฮาก็ถ้ารอเบิ่งมื้ออื่นเนาะเบิ่งว่าย่าเฮาสิย้ำให้ว่าจังใดมื้ออื่นเทิงถ้ารอเบิ่งว่าสิฝันอีหยังบ่ซะมามิดคักแต่งวดนี้มิดพอปานว่า
ครับ อืม
แม่นจังใดกะใช้วิจารณญาณเอาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยผู้ลางคนโทรมาให้มาฮ้องเนาะค่ะเนาะผู้บ่ถือเลขนำหมู่ทั้งๆที่ได้เลขคือหมู่แต่ว่าถือนำหมู่โทรมาฮ้องมาให้ก็โอ้ยอีโตน
ครับ ผู้คนก็ว่าเอาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่าเอาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นยังยังคือเก่าอยู่
เฮ็ดจั่งใดค่ะ เอาได้หามาเติม
ไม่หามาเติมก็เลยเอาใส่ท้ายเพราะว่าหกตัวเดียวเอ้าหนึ่งเจ็ดห้านี่
โอ้ยออกเบิดอาทิตย์เหรอออกเป็นอาทิตย์เหรอ
ออกไปเบิดแล้วบ่เจ้
ออกอยู่ซุมื้ออันหนึ่งเจ็ดกับห้าเจ็ดห้านี่อ้อกอยู่ซุมื้อ
โอ อืมเห็นว่ากินกันจนจนเหลือ
แม่นสามตัวน่ะออกห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ตัวขับ เอฟ ซี ครับอืมอืม
ค่ะ เอฟ ซี ผู้หนึ่งมันถือทั้งห้าหนึ่งเจ็ดทั้งหนึ่งเจ็ด
เออ
แถมยังรอบรุ่นมายังหนึ่งเจ็ดอีก้
โอ ยโชคดีนะครับอืม
รอบรุ่นมายัง
อืม
ห้าเจ็ดอีก
แต่ว่าออกไปแล้วซุ่มนี่
ออกออกเป็นอาทิตย์แล้วนี่คันผู้ใดเบิ่งก็สิฮู้ว่าออกเป็นอาทิตย์แล้ว
ครับ อืม เหลือเหลือตั้งแต่หกขีดข้างล่างนี่เพิ่นก็เลยเอาหามาใส่ฝากหาไม่เจว่าซั่นว่า ครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้รายละเอียดกว่านี้นะครับเด้ออันนี้ตั้งแต่คลิปแรกเนาะ
ค่ะ
คลิปแรกลงไปแต่ว่าบัดนี้ซุ่มออกไปแล้วเอาออกเนาะเจ้เนาะเพิ่นสิเอาไว้อยู่บ่
โอ้ย เอามันทิ่มไว้นี่ล่ะ เพราะว่าหยังข่อยยังฝังใจกับเลขตัวนี้อยู่
ครับเอ้าอันอันนี้มันบ่กลับนั่นบ่เจ้ มันบ่กลับหัว <laughs> มันเบิ่งบ่ออกเจ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวนะครับ ให้กลับกล่องให้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับลืมกลับกล่องให้ <laughs> ก็เลยเป็นตัวกลับหัว บางหันน้องไม่เมื่อยอยากขึ้นเนาะครับเนาะก็เลยกลับไปทั้งเจบัดนี้อ่ะเอาเบิ่งได้เนาะครับเนาะ ตัวที่อยู่แขนเจหันคือเลขหก ขีดใต้ฐานเลขหกนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่าขีดใต้ฐานเลขหกก็เลยเอ่อเพิ่นคันบ่ขีดเพิ่นสิว่าเป็นเลขเก้า บัดนี้เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ไปฝันว่ามีคนฝากหามาให้เจ ก็เลยเป็น หกหายังขีดเส้นใต้อยู่ครับ เอฟ ซี ครับหกหาขีดเส้นใต้อยู่เนาะอืมเฮาสิเอาเข้ามาเป็นหนึ่งก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าต้องถามเจอีกทีนึงว่า คัก อ่ามั่นใจขนาดไหนเพราะว่าเจว่า ว่า เอฟ ซี อ่าฝากหามานี่เจก็ได้คิดถึงตอนที่ว่า เสาต้นนี้ มีตั้งห้อยตีนบ่เจ
แม่นค่ะ
ห้อยตีนย่างขึ้นทั้งเสาตัวนี้บ่ทันออกว่าซั่นว่าเจว่า คล้ายๆกับโตอีกตัวนึงคือ หนึ่ง เอ่อสี่หนึ่งเจ็ดงวดก้อนๆพุ่น
แม่นค่ะ
บ่ออก จนตามมาออกวันนี้
ก็มาออกงวดนี้แม่นค่ะ
แตกฮอดสามตัว
แต่งวดนี้ก็ย้านแตกสามตัวอันนี้อยู่ เพราะว่า
โอ้ยขนหัวลุกกันตัวใดก็เจ
นี่แหละ
หนึ่งเจ็ดห้าเนี่ย
ก็คือ ข่อยเสี่ยงอันหกหนึ่งข่อยก็บ่ฝันข่อยเสี่ยงเก้าหนึ่งข่อยก็บ่ฝัน
โอ้
ข่อยเสี่ยงฮอดห้าหกหนึ่งข่อยก็บ่ฝันหยังค่ะมิดซีรีหรือมันข่อยเมื่อยหรือมันข่อยนอนน้อยหรือมันข่อยจั่งใดก็บ่จัก
โอ้ อืม ครับอืมครับผมอืม
ก็เลยจั่งใดก็ทะเลาะ
อืม หน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับอ่าค่อยสิบ่ได้หยังแต่ว่าผู้แคปบ่เป็นนี่เขียนเด้
เบอร์นี้ เบอร์นี้นี่ add ไลน์ได้เลยนะคะ
โอ้เป็นเบอร์ไลน์ของเจครับผม
ค่ะเป็นไลน์
ครับ
ส่วนตัวเลยก็ add มาเลยเบอร์นี้
ครับ
ผู้ใดอยากได้อีหยังผู้ใดก็
โอ้